จังหวัดนราธิวาสครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำส่วนราชการจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยใช้ราชประชาโมเดล ซึ่งมีนายอำเภอบาเจาะหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วม ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 จังหวัดนราธิวาส สำหรับโครงการดังกล่าว ใช้ราชประชาโมเดลมีวัตถุประสงค์เพื่อขยายผลและสร้างการรับรู้โครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร ให้กับนักเรียน เยาวชน และคนในชุมชนที่เข้าร่วมโครงการขออภัยครับ ที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้นักเรียนเยาวชนคนในชุมชนที่เข้าร่วมโครงการได้ตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าใจการดำเนินงานด้านงานจิตอาสาตามแนวพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเพื่อพัฒนานักเรียน เยาวชน คนในชุมชนให้มีจิตอาสา พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น เสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทน